สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้ game SpongeBob Tower Defense อัปเดตแล้วนะครับทุกคนนี่ครับผม is coming Easter Event นะครับทุกคนนี่ครับกิจกรรม Easter Event นะ Egg Hunt นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าอัปเดต สิบหก นี้มีอะไรบ้างนะครับทุกคน โอเค โอ้ น้อยกว่าที่คิดนะครับเนี่ยโอเคเขาบอกว่า The Easter Event begin นะก็ Easter Event ก็อัปเดตแล้วนะครับทุกคนเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะก็เขาบอกว่าประมาณว่าให้เราต้องล่าเนี่ยไข่นะฮะไข่เป็นเศษไข่นะประมาณเจ็ด เจ็ดชิ้นนะทุกคนให้เราหาในเนื้อเรื่องนะฮะในแบบพวก story หรือ challenge แล้วก็แล้วก็ raid อะไรอย่างงี้นะทุกคนให้ได้เจ็ดชิ้นนะครับทุกคนอ่า แล้วก็รวบรวมนะฮะไอ้ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นรวบรวมอย่างนี้นะนี่ให้เรารวบรวมมาฮะครบเจ็ดชิ้นใช่ไหมครับทุกคนเราจะเปิดไข่ได้นะเนี่ยเราก็จะ smash ปล่อยไข่แตกได้นะฮะทุกคนนี่ครับเพื่อที่จะรับตัวระดับ limited นะทุกคนเป็นตัวระดับพิเศษนี่ฮะสปอนบ๊อบที่มันเป็นเหมือนใส่ชุดกระต่ายนะฮะ <laughs> น่ารักเนี่ยทุกคนนะฮะนี่อ่าเดี๋ยวให้ดูนะฮะทุกคนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะทุกคนตอนนี้มีอยู่ สองหมื่นแปดพัน ตัวแล้วนะครับ ต่อไปนะฮะเป็นอะไรอีก อืมต่อไปนะฮะรวบรวมหน่วยต่างๆทั้งหมดก่อนที่จะก่อนที่หน่วยจะสูญหายไปครับประมาณนี้ก็คือ unit ก็คือหน่วยนะก็คือ ประมาณว่าต้องรีบรวมรวบรวมนะก็คือนี่ฮะมันมีเวลาอยู่จำกัดแค่ประมาณสักสองสามวันนะทุกคนก็ต้องรีบหากันนะฮะก่อนที่มันจะหมดไปนะครับ อ่า แล้วต่อไปอะไรอีกบ้างอัปเดตนี้ อัปเดตนี้มีอะไรบ้าง อืม improve unit filter ปรับปรุงตัวกรองหน่วยนะฮะ อัปเดตการตัวกรองตามประเภทโจมตีคุณสมบัติแล้วก็แบบพวกพวก type ต่างๆทุกคนคือตรงนี้ฟิลเตอร์เดี๋ยวเอาให้ดูนะเนี่ยฟิลเตอร์ตรงนี้ปึ๊บนี่ครับ แก้ไขปรับปรุงใหม่โอ้ดูดีขึ้นนะนี่ฮะมีมีบอกฟิลเตอร์หมดทุกอย่างเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนโอ้โหดีครับ ใช้นี่บัมโบอ่าลองกดนี้ดูนะเห็นไหมฮะมันก็จะขึ้นมาเลยว่ามีตัวไหนบ้างนะฮะนี่ฮะเจ๋งมากนะระบบนี้ถือว่าดีนะครับทุกคนแก้ไขทำให้มันมากขึ้นนะสสุดท้ายแล้วรู้สึกว่าอัปเดตนี้รู้สึกว่ามันมันเล็กๆมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดลง challenge เนี่ยมันจะได้อะไรนะ มันจะได้ของอีเวนต์เหรออะไรอย่างงี้นะฮะลองลงดีกว่าว่าด่านไหนดีเอาด่านนี้ดีกว่าด่านนี้ด่านนี้ เข้ามาในด่านแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะได้ยังไงนะ มันเป็นสุ่ม drop หรืออะไรนะ ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเกิดใครรู้บอกพี่ๆทีนะครับว่าอีเวนต์นี้เล่นยังไงนะครับทุกคน ก็ช่วยเหลือกันไปเนาะ บางทีพี่ก็ไม่รู้ทุกอย่างนะ โอเค วางตัวละครไปปึ๊บ อ่า แล้วเราก็จะกดเริ่ม start wave ไปนะครับทุกคน Flying Dutchman Ship นะครับ โอเค อ่า มามามา monster monster โดนจ้วงตายไปซะนะฮะ วางตัวฟาร์มเงินก่อน ตัวฟาร์มเงินไป โอเค อัพเกรดตัวฟาร์มเงินนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางเป็น เอ่อ ตัวนี้แล้วกันริชาร์ดผมชอบริชาร์ดมากนะ เพราะว่าผม buff มันมานะฮะ กดอัพมันเกรดมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่านานมากเหมือนกันนะฮะ โอเค อัพเกรดไปปึ๊บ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  อ่า อัพเกรดไป โอเค แล้วเราก็อัพเกรดบ้านฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้ อ่า อัพตันไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ต่อไป อัพไปอีกหนึ่งนะฮะ อุ้ยอุ้ยเริ่มหลุดแล้ว เดี๋ยวต้องวางตัวละครเพิ่มเติม oh no oh no oh no นี่วางตัวนี้ นี่ครับซีแบร์โคตรโหด โคตรเทพ โคตรอันตรายนะ วงมันกว้างมากซีแบร์นะฮะ เพราะมันติด buff โคตรด้วยแหละ oh no มีตัวหลุด ไม่เป็นไรหลุดก็หลุดไปนะฮะ เพราะว่าป้องกันทันอยู่ดีขี่อัพซีแบร์ไปก่อนตอนนี้ แล้วก็ตัวฟาร์มเงิน จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค ต่อไปครับตัวแบนกีกนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยววางตัว slow หน่อยแล้วกันป้องกันนะเผื่อบางทีมันอาจจะหลุดอะไรอย่างนี้นะฮะกันเหนียวไว้กันเหนียวไว้อ่านี่ตัวนี้ถ้าเกิดเวลตันเนี่ยจะเก่งนะน่าจะ damage ประมาณสักสองหมื่นนะลองดูแล้วนะครับ damage สองหมื่นจะดีมากๆเลยนะฮะถือว่าเทพแล้วถ้าเกิดสองหมื่นนะครับโอเคโจมตีไปอ่านี่แหละ แต่ตัว Full แอล อี ยังเก่งสุดอยู่ดีนะครับนี่ครับตัวนี้ ตัวหินนี่นะครับอุ้ยผมเผลอไปขายตัวนี้เฉยเลยดูนะลองตัวนี้ใหม่ปึ๊บโอเคแล้วก็อัพไป อ่าโอเค แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะ วางตัวนี้นะครับปั๊บวางปลาไป แล้วก็ up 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 ปลาบู ลุยมันกระทืบมันปลาบู ดูซิว่ามันจะได้ของอีเวนต์ยังไงนะทุกคน ตอนนี้เก้า wave แล้วนะฮะ อืมอีเวนต์อัปเดตนี้รู้สึกเป็นอัปเดตที่เล็กโคตรๆเลยนะทุกคน ผมอยากให้เขาเขียนเป็นมินิอัปเดตมากกว่านะ มันโคตรเล็กเลยคือแบบเล็กชิบหายไปเพราะนะทุกคน คือแบบแทบไม่มีอะไรเท่าไหร่เลยนะฮะ คลิปก็เลยสั้นๆนะทุกคน แต่ก็โอเคดีครับ ดีที่เขาอัปเดตนะดีกว่าไม่อัปเดตเลยนะฮะ ถ้าเกิดไม่อัปเดตเลยก็น่าเบื่อนะฮะ แต่เป็นเกมที่ถือว่าใช้ได้นะครับ อัปเดตทุกอาทิตย์เลยนะฮะ ถือว่าดีมาก อ่า เดี๋ยวมีแจกโค้ดด้วยนะครับ หลังคลิปนะ แจกโค้ดท้ายคลิปด้วยนะครับ ก็ดูกันให้จบนะทุกคน โอเค อัปเดตไป อืม กดอัพไปปุ๊บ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  อัพไปรัวๆนะฮะ ตอนนี้ก็สิบห้าเอ้ยสิบสอง wave แล้วสิบห้า wave จบนะครับ ผมชอบ raid ตรงที่มันเสียเวลาน้อยที่สุดแล้วนะฮะ ก็คือแค่สิบห้า wave ก็ชนะแล้วนะฮะทุกคน ไม่ต้องไปแบบว่าเสียเวลาเล่นนานๆนะ เหมือน raid raid มันยี่สิบห้า wave นะมันนานมากเลย ผมไม่ชอบความนานๆนะทุกคน ผมชอบอะไรไวๆนะฮะ โจมตีไป อ่า บอสจะมาแล้วทุกคน บอสจะมาแล้ว ตัวละครเออทุกคนที่ผมไม่รีวิวตัวละครใหม่ๆนะว่าผมไม่มีนะทุกคนก็คือเสียดายมากหายากหน่อยนะก็เลยแบบไม่ได้รีวิวนะเพราะยังไม่มีนั่นเองถ้าเกิดมีก็จะรีวิวแต่เราไม่มีนั่นแหละปัญหาแห่งชาติเลยก็คือเลยไม่ได้รีวิวนะโอเคชนะแล้วทุกคนเป็นไงครับไหนไม่เห็นได้ไข่เลยเลยอ่ะมันเป็นสุ่มจบหรือเปล่าทุกคนถ้าเกิดใครรู้บอกผมหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องโค้ดกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะฮะ มาดูโค้ดแรกกันครับโค้ดแรกนะฮะนี่ครับ เป็น Easter Bunny Swag นะครับกดรับไปนะโค้ดที่สองนะครับผมมาดูกันว่าเป็นไงคัดลอกแป๊บนึงนะครับ คัดลอกจึ๊บโอเคแล้วก็เข้าเกมอ่ะ โค้ดที่สองเป็น Egg Hunt นะครับผมสองพันยี่สิบห้ารับไปนี่ครับโอ้โหได้ของเยอะอยู่นะใช้ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวดูก่อนว่ามีโค้ดมากกว่านี้หรือเปล่านะฮะ ต่อไปลองโค้ดนี้ปุ๊บ อ่า there's so many like ว้าวว้าวอ๋อใช้ไปแล้วเหรออันนี้ไม่ได้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับโค้ดที่มีประมาณสองอันนะครับถ้าเกิดมีมากกว่านี้ผมจะได้ส่งไว้ใต้ description นะก็คือไอ้ตรงคอมเมนต์นะทุกคนจะปักหมุดเก็บไว้ให้นะทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงที่ชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันนะครับทุกคนขอบคุณที่รับชมจนจบจ้าบ๊ายบายจ้า